สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ให้เบิ่งการตากสมุนไพรแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่ก็ต้นผักเสียนพีที่เฮาล้างน้ำดีๆแล้วก็มาสับตากแห้งไว้นะพี่น้องนะอันนี้ยังบ่ทันได้แห้งอันนี้ก็แห้งแน่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นน้ำนมราชสีห์นะครับที่เฮาไปหามาตากแห้งไว้นะครับก็สิจังซี่นะครับก่อนสิส่งให้พี่น้องสิ เป็นจังซี่นะพี่น้องนะเฮาสิเฮ็ดแบบคุณภาพนะพี่น้องบ่บ่ได้เฮ็ดแบบซุ่มสี่ซุ่มห้านะครับเฮ็ดเพื่อแบบเห็นผลนะครับนี่คือสมุนไพรการเฮ็ดการทำของเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดแบบเห็นแก่ได้นะพี่น้องนะตามนี้เลย ด้วยพี่น้องหลายๆคนเลยแหละที่คอมเมนต์มาถามอีสานบ่เจ้าว่าเป็นอันนั้นจังซี่มีบ่เป็นโรคอันนี้มีบ่อีสานบ่เจ้า ยอมรับเลยว่าตอบบ่ไหวนะเพราะว่า มันบางทีคลิปมันมันมีอยู่ในนั้นนะพี่น้องเดี๋ยวอีสานบ่เจ้าสิบอกวิธีค้นหานะครับเพื่อสะดวกในการค้นหาเพื่อพี่น้องสิรู้ได้รู้รายละเอียด ไอ้เรื่องสมุนไพรแล้วก็วิธีเฮ็ดวิธีทำแบบอีสานบ่ต้องอีสานบ่เจ้าบ่ต้องไปคอยตอบทีละคอมเมนต์ <laughs> บางคนเม่นถามมาเสียพี่น้องอีสานบ่เจ้าก็บอกตัวยาไปเดี๋ยวคำถามที่ตามมาคือวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีกินเฮ็ดจังใดนะมันสิมีจังซั่นอีกนะพี่น้องมื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอา แบบให้พี่น้องไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับแบบรู้เบิดทุกทั้งตัวยาทั้งวิธีเฮ็ดวิธีทำวิธีกินรูปมีเสร็จสรรพเลยในช่องอีสานบ่เจ้า ไปเบิ่งกัน หยิบโทรศัพท์มา แล้วก็เข้าไปในช่อง YouTube นี่ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ถ้าผู้ใดอยู่ติดตามทางช่องเพจ Facebook นี่ก็ขอให้มาช่อง YouTube นะครับเพื่อสะดวกในการค้นหานะครับขอให้เข้าไปทางช่อง YouTube แล้วก็กดไปเลยนะพี่น้องกดช่อง YouTube นะครับนี่ YouTube นะครับแต่ที่นี่พี่น้องสิเห็นตัวแว่นขยายนี่บ่เนี่ยอยู่ถึงหัวโทรศัพท์นี่นะครับกดเข้าไปมองแว่นขยายนะครับแต่ที่นี่เขากับพิมพ์ พิมพ์มองนี่เลย นะครับเขากับพิมพ์ตัวอักษรเลยสมมุติพี่น้องต้องการ เรื่องริดสีดวงบ่พี่น้องกับพิมพ์ไปริดสีดวงนะครับ ริดสีดวง ริดสีดวงทวารอ่า นี่ก็สิเป็นพิมพ์มาอย่างซี่แล้วก็ ให้พิมพ์ตามคำว่าอีสานบ่เจ้านะครับ อีสาน บ่เจ้า นี่นะครับ มันสิขึ้นมาอย่างซี่นะครับ แล้วพี่น้องก็กด มองแว่นขยายนะครับ มองค้นหานะครับ นี่นะครับ กดไปเลย ปึ๊บ มันก็สิขึ้นมาเลื่อนหาเลยครับ นี่ขึ้นมาให้เบิ้งเบิดแหละพี่น้องต้องการโรคอิหยังปวดข้อปวดหลังปวดเอว เจ็บท้องอิหยังอะมีเบิดนะครับ ขอให้ ค้นหาแบบนี้นะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยู่ในทางเพจขอให้มาค้นหาทาง YouTube นะครับ เพื่อความสะดวก ถ้าอีสานบ่เจ้าเคยเฮ็ดแล้วทางเพจบ่ มันบ่ค่อยขึ้นนะพี่น้องนะ ก็ ขอให้มาค้นหาทาง YouTube นี่คือวิธีที่ค้นหาแบบง่ายๆเองนะพี่น้อง เพราะว่า เพราะว่ามีคนเม่นมาถามเยอะเหลือเกินอีสานบ่เจ้าตอบบ่ไหวนะก็เลยพยายามหาความสะดวกหาความแบบ พยายามให้พี่น้องได้รู้ทุกทุกอย่างนะพี่น้องนะก็ คิดหาวิธีให้พี่น้องไปค้นหาเท่านั้นเองง่ายๆนะครับ ฟังอีกทีนึงนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดติดตามทางเพจ Facebook อยู่ก็ลองถ้าสงสัยอยากพ้ออยากเจออยากรักษาอยากรู้วิธีนะพี่น้อง ให้รักษาโรคอย่างต่างๆบ่ว่าสิปวดหลังปวดเอวริดสีดวงปวดข้อปวดหัวปวดไมกงไมเกรนให้ไปพิมพ์ในช่อง YouTube แล้วก็ตามด้วยคำว่าอีสานบ่เจ้าเท่านั้นเอง ทุกอย่างสิขึ้นมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้รู้รายละเอียดทุกอย่างเลยนะพี่น้องนะ ง่ายๆ <laughs> เบิ่งแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งพร้อม เพื่อกำลังใจให้ อีสานบ่เจ้านี่ <laughs> รวมถึงคนที่ติดตามทาง YouTube อยู่กับเฮ็ดแบบวิธีเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ทุกอย่างก็สิขึ้นมาให้เบิ่งแหละมีอาการจังใด เป็นอาการจังใดพิมพ์ลงไปตามด้วยตามท้ายด้วยอีสานบ่เจ้าเท่านั้น ช่องอีสานบ่เจ้าสิขึ้นมาแนะนำพี่น้องเอง <laughs> ที่แนะนำมาก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ต่อพี่น้อง ทุกๆคนนะพี่น้อง แล้วปีนี้ก็ปีหกสี่แล้ว อีสานบ่เจ้าก็กำลังติดภารกิจ <laughs> หลายอย่างอยู่ช่วงนี้บ่ทันได้ค่อยได้ออกป่าเดี๋ยว เริ่มปีหกสี่อีสานบ่เจ้าก็เริ่มเดินหน้าเพื่อพี่น้อง เพื่อความรู้เพื่อภูมิปัญญามาให้พี่น้อง ขออย่างเดียวพี่น้องอย่าปะอย่าถิ่มอีสานบ่เจ้าเท่านั้นล่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ